จบมากที่นี่บรรยากาศดีด้วยอาหารอร่อยอาหารอร่อยไหมครับ อร่อยนะครับนี่คือคำยืนยันจากลูกค้านะครับ มากินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้โหขอบคุณพี่ดาอีก สี่พัน คนแล้วตรงนี้เอางี้ ถ้าสมมุติคน มาดู ที่ไลฟ์สดผม สี่พัน กว่าคนละ ตอนนี้ สี่พัน กว่าคนแล้วพี่ สี่พัน กว่าคนละ ถ้าคนมาดูไลฟ์สดผม มีส่วนลดไหม
ลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเอาไลฟ์สดตรงนี้นะมาบอกพี่วิทย์นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและไม่ใช่มีแค่ร้านกาแฟครับนี่คืออะไรอีกหนึ่งที่คืออะไรพี่พี่วิทย์ นี่คือร้านกาแฟ
ใช่
โอ้โห พี่ดอนสวัสดีพี่ดอนอยู่ที่ไหนอะพี่ดอนผมอยู่ชะอำเนี่ยโคเมสไซ นี่ คุณดูบรรยากาศร้าน สี่พันคนตรงนี้คุณดูบรรยากาศร้านครับ นี่นะฮะร้านกาแฟริมทะเลนะฮะ ร้านกาแฟริมทะเลโคตรชิลเลยขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ครับผมอร่อยไหมฮะ อ่าอันนี้ทานอะไรครับเนี่ย ชาไทยนะครับอันนี้อะไรชาไทยเหมือนกันมาจากที่ไหนครับ หัวหินโอ้ยเดินทางมาไกลมากเลยเดินทางปลอดภัยนะหลายร้อยโลมากเลยนะครับผมคุณกินกาแฟคุณชมบรรยากาศ สวัสดี สี่พันห้าร้อย คนโอ้โหแค่น้อยสวัสดีแค่น้อย สี่พันห้าร้อย คนตรงนี้นะครับพี่น้องครับถ้าคุณมานะครับ กาแฟนี่ ดูนี่ ชื่นใจมาก ชื่นใจมาก ชื่นใจมากครับนะฮะมีหลากหลายเมนูนะ มีอะไรบ้างครับเนี่ย คุณดูนี่คุณดูนี่ นี่ดูนี่ คุณมานั่งชิลริมทะเลนะ คุณอยากจะกินอะไรมีหมดอะลิ้นจงลิ้นจี่ลิ้นจี่โซดาเสาวลงเสาวรสบูฮาวายคารามงคาราเมลแมคคริโต้นะฮะเยอะแยะหลากหลายเมนูนะครับผมเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดสิบโมงค่ะ ปิดสองทุ่ม
คุณนิรดาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากถูกต้องขอบคุณมากครับครัวเม็ดทรายเจ้าของร้านเราใส่ใจรายละเอียด ทุก สดทุกอย่างนะปูกุ้งหอย นะเจ้าของร้านสดไหม
สดครับ
นี่เจ้าของร้านก็สดน่าไปมากค่ะมาเลยมาเลยครับมาเลยถ้าคุณผ่านมานะหัวหินเลยนะชะอำที่พักมีไหมพี่
มีครับ
ที่พักเราก็มีนะฮะคุณกินเสร็จคุณไปพักบ้านคุณเลยนะครับผมนะแต่ว่าเจ้าของร้านก็มีนะครับผม นะพี่น้องครับ นี่อย่าลืมถ้าคุณมาครัวแม่ทรายอีกหนึ่งร้านดีๆนะครับนี่ครัวแม่ทรายของเรานะครับผม เคนน้อยบอกเอฟแว่นพี่บอล งั้นแน่ อีตาบ้าสวัสดีเจ้านายด้วยนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับนี่คุณดูบรรยากาศนั่งกินกาแฟ นี่ เป็นร้านลูกพี่นะครับผมนะฮะครัวเม็ดทรายนะครับพี่วิทย์นะครับผม คุณดูบรรยากาศคุณดูบรรยากาศ คุณดูบรรยากาศเป็นไงเป็นไง เป็นไง นั่งคุยกินกาแฟดูทะเลเพลินๆเม็ดทรายคอฟฟี่ อร่อยจริงไปทานมาแล้วขอบคุณมากครับพี่วิทย์โอ้ยพี่วิทย์สิงห์บุรีสวัสดีลูกพี่โอ้โห พี่ชายที่น่ารักดูบรรยากาศเป็นส่วนตัวดีครับใช่ครับบรรยากาศส่วนตัวนะฮะ นะครับผมนั่งทานอาหารสบายๆนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ปู่จานกำลังเดินทางไปหัวหิน อ๋อปู่จานเล่นไหนพี่ดอน โคตรเข้มข้นเลย เนี่ย นี่ร้านนี้นี่แม่สายคอฟฟี่ อยู่เมืองเพชรค่ะขายขนมหม้อแกงอ๋อเหรอครับ อ๋อขนมหม้อแกงนะแล้วขนมหม้อคนขายขายไหมครับอันนี้หยอกหยอกเล่นนะฮะครับผม บรรยากาศสุดยอดถูกต้องครับบรรยากาศดีมากนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ ถ่ายแล้วถ่ายรูปบ้านเลย พี่ไปแชร์นะพี่ไปแชร์ในนี้นะ นี่ นะฮะ สวัสดีพี่น้อง สามพัน กว่าคนตรงนี้นะครับเป็นส่วนตัวมากนะฮะบรรยากาศเป็นส่วนตัวมากนะครับผม ก็นี่ก็เป็นเออสมาคมสมาคมเออ สมาคม อันนี้หัวหน้าสมาคมนะฮะ นี่นะหัวหน้าสมาคม
ต้องคอยดูแลลูกๆพี่ๆน้องๆดูครับพี่แจ๋ว
ฮะ นี่ พี่ดอนอยู่ไหนพี่ดอน พี่ดอนอยู่ชะอำเหรอถึงว่าดิ นะฮะ นี่นะฮะโขดหินนะฮะอันนี้คือโขดหินนะฮะ เอานี่ใครเนี่ยอ๋อคุณเจเมียคุณเน่งพะโทนึกว่าโขดหิน อ่า
เด็กมาถ่ายให้
เป็นไง
โอ้โหบรรยากาศดีมาก
อาหารอร่อยไหม
อิ่มอร่อย ครบทุกอย่างริมหาดด้วยเล่นน้ำก็ได้
อิ่ม อ่ามีคนบอกว่าฝากให้กำลังใจป้าแจ๋วด้วย ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณนะครับและนี่ก็คือเรากำลังมีเอ่อแบบว่าเกาหลีมาถ่ายแบบนะฮะ นะฮะเกาหลีนะฮะนี่เกาหลีนะฮะ ใส่แว่นเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับหูครับผม พี่บอลไลฟ์สดทีไรผมดีใจมากขอบคุณมากครับ
มาพี่โอมา รูปเดียวรูปเดียว
อ่าอันนี้ก็คือพี่ชายของน้องปื้ม สี่จี นะฮะ
ห้าจีครับ
ห้าจี นะครับผมอันนี้ยุ่ง ยุ่งอะไรฮะ ยุ่งยัดเข้อ่าเอาไป โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณจากใจจริงๆครับอย่าลืมครับฝากด้วยครัวแม่ทรายครับ